ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะรวมถึงพาณิชย์ยกขบวนสินค้าอุปโภคบริโภคมาลดราคาให้ประชาชนกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้นะคะไปดูสถานการณ์อุทกภัยกันนะคะที่จังหวัดน่านค่ะซึ่งทุกภาคส่วนก็ยังคงเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ ในพื้นที่บ้านกลางเวียงบ้านดอนแท่นบ้านต้นหนุนตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะหลายพื้นที่น้ำก็ลดลงสู่สภาวะปกติแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งของปภ.กรมชลประทานก็ยังคงเร่งสูบน้ำอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ในการล้างทำความสะอาดบ้านเรือนก็ยังเป็นไปด้วยความลำบากค่ะเนื่องจากมีดินโคลนทับถมเป็นจำนวนมากบางพื้นที่หนากว่า สามสิบเซนติเมตรขณะที่ธารน้ำใจก็ยังคงหลั่งไหลมอบสิ่งของบริจาคน้ำดื่มและของใช้จำเป็นให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างไม่ขาดสาย
ทางด้านของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า หรือว่าบ้านดอนแท่นนะคะได้เปิดรับบริจาคสำหรับผู้สนใจค่ะร่วมบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนและโรงเรียนจากผลกระทบของเหตุอุทกภัยนะคะได้ที่บัญชีเงินบริจาคเพื่อการศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า บัญชีเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง ธนาคารออมสินสาขาเวียงสาค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดน่านและอาชีวศึกษาพื้นที่จังหวัดน่านได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยเพื่อดำเนินการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องยนต์ทางการเกษตรขนาดเล็กรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมที่ผ่านมาแล้วก็สามารถใช้บริการได้ฟรีจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ